และวันนี้เราอยู่กับเกม Knockout เกมที่จะให้เรารับบทเป็นน้องกวินสุดน่ารัก ใครยืนหยัดอยู่บนน้ำแข็งเป็นคนสุดท้าย คนนั้นชนะ มาค่ะเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว อุ้ยนั่นไงเรามีการประลองให้ดูด้วย โอ้โห แล้วลานน้ำแข็งเล็กลงด้วยฮะจังหวะนี้เราดูแบบหอมปากหอมคอนะคะ เรารอไปเล่นเองเลยดีกว่า เกมจะเริ่มต้นในอีก 10 วินาทีนะคะ มาดูซิว่าเราจะรอดพ้นไปได้ถึงรอบน็อกเอาท์สุดท้ายหรือเปล่า เป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว เฮ้ยมาแล้ว เรากดพลังได้ด้วย แล้วเราก็หันหน้าได้ด้วยใช่ปะโอเค เปิดเผยเป้าหมายใน2 นาที กดไงบ้างวะเนี่ยทำเล่นไงวะเนี่ย <laughs> เล่นไม่เป็น อ๋อ คือ อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นเราเพิ่ม พลังประมาณนี้ อุ้ยไม่เอาไม่เอา มันแรงเกินไป เฮ้ย โดนปะวะ โดน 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 เอ้ย ลงไปแล้วค่ะ สีแดงลงไปแล้ว เราฆ่าได้1 คิวแล้วอะแล้วก็เอามาตรงนี้แล้วกันเป็นกองๆ เราอาจจะได้อยู่ เราเพิ่มแรงประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ได้ปะวะ ได้ปะ เอ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ อันนั้นฝีมือคนอื่นนะ เราหันหน้าเข้าเลย เดี๋ยวเราจะตายซะก่อนนะคะ มีคนจ้องจะฆ่าเราแน่นอน เพราะงั้นเราต้องไปทางนี้ อ่ะ ไปก่อน ไปก่อน เฮ้ย จะชนกับใครปะวะเนี่ย โอ้ เรารอดไปได้ค่ะ ตอนนี้เหลือ 1-1 กันแล้ว เอาประมาณนี้ ประมาณนี้เฮ้ย ไม่ได้รถเราประมาณนี้ ประมาณนี้ มาเลยค่ะ มา ไม่นะ <laughs> รอบแรกจบไปอย่างรวดเร็วนะคะ เราได้ที่2มาครอบครอง โอเค รอบต่อไปมาอย่างรวดเร็วนะคะ อุ้ยทำไมทุกคนเขามี skin น่ารักจังเลยอ่ะ เอาประมาณนี้นะ เราอยากได้ skin บ้างอ่ะ ทำไงดี โดนป่าวะเนี่ย โดน เฮ้ย ไม่โดนเลย โอ้โห อุ้ยแต่มีคนตายไป2 คนแล้วนะคะ หมดสติเหรอ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ อ่ะ รอ let's go เจ้ากวินน้อย ชนมันไปเลย ชน โดนจริง โดนจริง แต่เบาไปหน่อยนะคะ โอ้โห สงสัยจะต้องใส่เต็มแรงบ้างแหละ <laughs> แล้วเล็กขนาดนี้ใส่เต็มแรงจะเหลืออะไรวะเนี่ยค่ะ งั้นเราก็เอาตรงๆเลย ตรงๆประมาณนี้ อุ้ยไม่ได้ดิ เอ้ยโดนนิดเดียว โอ้โห ขอบคุณที่ช่วยชีวิตเราไว้นะ ไม่งั้นเราพุ่งไปนู่นแล้ว งั้นเราเข้าตรงกลางเลยค่ะ เข้าตรงกลางเพิ่มระดับ1ขั้นนะคะ เอ้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ให้เวลาคิดน้อยมากอะเราต้องคิดแบบรวดเร็วฉับไวนะคะ ไม่นะ โอ้ย แล้วเขามี skin ด้วยนะคะ เท่ากับว่าเขาของจริง เราเอาประมาณนี้แหละ แล้วเรามาตรงกลาง เพราะว่าเขาจะพุ่งมาตรงกลางแน่เลย เขาต้อง save ชีวิตตัวเอง นี่เห็นปะมาจริง โอ้ยแต่เราเบาไปหน่อย งั้นก็เอาไปตรงนี้ เอาไปตรงนี้ ลดระดับลงนะคะ เพราะว่ามันเล็กมากแล้ว อะไรบังแน่วะ <laughs> อุ้ยดีนะยังไม่ตาย แรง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 เลย เรามั่นใจ นี่เลย ตรงนี้ จะแบบจังหนับ จังหนับเลย จังหนับ ชน เฮ้ย ชนะ ยาฮู ชนะแล้วเย้ ดึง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 มารอบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะไปกันแบบรวดเร็วทันใจรอบนี้เอาเข้าตรงกลางเลยเข้าตรงกลางแบบแรงๆตรงนี้ อ่ะ ดูซิว่าจะโดนใครบ้างไหมโอ้โห อุ้ยไม่โดนเลยเหรอ อุ้ยโดนนิดเดียวเองอ่ะมีคนตาย3คนเลยแล้วเหลือ4คนอย่างไวเลยอ่ะคืออะไรเนี่ยคนนี้ต้องเข้ามาข้างในแน่เลยเข้ามาข้างในเราเตรียมรอรับได้เลยเห็นไหมดูดิ โอ้โหเดี๋ยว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  <laughs> งั้นเราย้ำเลยเราย้ำนะคะเราย้ำ เราจะไปปะวะอันนี้คือเสี่ยงมากนะเฮ้ยเวนเอ้ยได้อยู่เฮ้ยเราชนตายเขาต้องเข้ามาข้างในแน่เลยเข้ามาประมาณนี้ป่ะงั้นเราเอาประมาณนี้โอ้โหอันนี้คือโคตรเสี่ยงอะทุกคนถ้าเกิดว่าเขาเฮ้ยโดนจริงแต่เราเฮ้ยเราไม่ทันนะเนี่ยไม่ <laughs> จุดจบของฉันชนะ2แมตช์ได้สปินด้วยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเราไปชนะดีกว่านี่คือจุดมุ่งหมายในการชนะนะคะได้หมุนหมุนอันนี้คืออะไรเอ่ยรับ เฮ้ยนี่ไง skin อยู่ตรงนี้ สวมใส่เลยเราเป็นแบบเพนกวินอ้วนนะคะ <laughs> ไหนเราอ้วนอ้วนแค่ไหนวะเราไม่เห็นเลยอะ เอาประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะโอเค มาทุกคนหันหน้าเข้าหาข้างในหมดเลย ชนโดนใครสักคนหนึ่ง <laughs> โคตรอ้วนอ่ะทุกคนดูดิเรามีพุงด้วยเราพุงชนแล้วกันนะเราชนแบบแรงหน่อยนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ทันได้ไปไหนหรอก เนี่ยเอาเร็วเลย เฮ้ยไม่ทันว่ะ เดินไปทางซ้ายอีกถ้าไปทางขวาโดนเราเต็มๆเลยนะมาค่ะรอบต่อไป อันนี้มันราวเท่าไหร่แล้วราว two round three round four round five round six seven eight nine เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ยังไม่ทันจัดระบบอะไรเลยตายก่อนเลยปะเนี่ยอุ้ยโดนคนอื่น เราเป็นนกอ้วนนะคะนกอ้วน <laughs> เอาเป็นนี่คนนี้เลย หนีเราไม่พ้นหรอกโดนแน่ซัดหนักจัดเต็ม น้องเหลือง เอาเลย ชน <laughs> ออกตัวช้าจังเลยว้าโอ้ยนี่ไง skin shop ค่ะร้านอยู่นี่นี่เอง skin shop น้ำแข็งโอ้เราได้มา455อุ้ยเราลองสุ่มสักอันหนึ่งไหมอะอยากได้อันเนี้ย 1,000 เลยเหรอ <laughs> แต่ละรอบมันได้น้ำแข็งเท่าไหร่วะทุกคนรอบต่อไปคือเราต้องชนะแบบอีกรอบหนึ่งอะเราถึงจะได้หมุนน่ะทุกคนเราอยากได้หมุนหมุน เอาเลย อย่างนัวเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งโอ้ย <laughs> เกือบตุยเราเข้ามาด้านในก่อนเอาประมาณนี้แล้วกันพลัง5พลัง5อ่ะหุ้ยอย่าชนนะเฮ้ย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 รอดไปได้มีคนตายข้างหลังเรา2คนนะคะโอเคอยู่ๆก็จะเข้ารอบลึกหรือนี่ <laughs> one two three go ตูม งั้นเราก็ยัดตัวนี้เลยกัน ยัดเลย มา10ยา <laughs> ข้าคือผู้ชนะ โคตรมันอะโคตรอย่างสุดยอดนี่เราได้มา2 spinner เลยอ๋อได้หมุนฟรี1ครั้งแล้วก็ได้ของเมื่อกี้มาอีก2อันนะคะสุ่ม3ครั้งเลยไปค่ะ มาอันนี้รอบแรกก่อนนะรอบแรกเราได้โอ้โหเกือบรอบต่อมาหมุนแบบเร็วๆเลยนะคะเดี๋ยวรอบมันจบ รอบต่อมาก็คืออุ้ยเกือบอีกแล้ว เฉียดไปเฉียดมาว้ายต่อไปเลยค่ะต่อไป ได้เหอะได้เหอะ โอ้โหไข่ก็ไม่ได้ไปซื้อ skin กันดีกว่า ตอนนี้เราอยากได้ไข่อันนี้1,050 ได้มา1ไข่แล้วค่ะคลิกเพื่อฟัก โอ้โหได้เป็ดอะเป็ดมันคือ 57% นะโอ้ยโคตรเกลืออะไรนี่ skin เป็ดนะคะเปลี่ยนเลยเอ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยดูดิตัวเหลืองๆอะแต่คนนี้เขาเป็นเป็ดทหารเลยนะ <laughs> เราจะสู้ได้ปะวะเราไปแค่ลูกเป็ดขี้เหร่เองอุ้ยน่ารักว่ะทุกคนเราขอตรงนี้เลยละกัน ทุกคนจะเข้ามาใช่ไหมถ้าเข้ามาจะชนกับเราจะชนกับเราแต่เบาไปหน่อยว่าเราไม่ค่อยมั่นใจไงเอาเป็นตรงนี้แล้วกันเราอยู่ตรงกลางเข้าไว้เกาะกลางถนน <laughs> เราไม่ชนใครเลยขอเน้นตรงกลางไว้ก่อน อ่ะปึ๊บแต่มีคนมาชนเราอ่ะมีคนมาชนเราแบบนี้นายอยากเจอกับเราปะล่ะ เราเอาแบบจังหนับเลย <laughs> จึงกอดจึงป๋ง <laughs> มายังไงนายก็ไม่รอดพ้นอยู่แล้วไปชนแรงของเราทำให้ตกไป1ตัวนะคะรอบนี้ขอแบบ6เลยขอ6ขอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทุกคนต้องเข้ามาอยู่แล้วอุ้ยมีคนจะฆ่าเรา <laughs> มีคนฆ่ามานะมีคนฆ่ามาแล้วเราก็เลยว่าวเลย มาค่ะรอบต่อไปอุ้ยมีเป็ดด้วยแล้วมันมีเป็ดซ้ำกันได้ยังไงเนี่ยเรามีเป็ดได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ1เซิร์ฟเพราะงั้นเราสู้ตายว่ะสู้ตาย โอเคเหมือนจะยัง <laughs> แล้วไปก่อนเลยเหรอยังไม่ทันได้สู้อะไรเลยเนี่ยทุกคนน่าจะเข้ามาตรงกลางแหละเนาะรอบนี้ นี่ไงได้อยู่เอ้ยมีคนจะฆ่าเรา ขอบคุณมากนะ ยังไงสิมาดูกันหน่อยว่าใครจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเราเน้นตรงกลางไว้ก่อนเลยเน้นตรงกลางไว้ปึ๊บชนทุกคนชนทุกคนแต่ยังไม่มีใครตายเฮ้ยนานๆทีจะไม่มีใครตายตั้งแต่รอบแรกอะเนี่ยประมาณนี้แล้วกันน่าจะโดนอยู่แล้วแน่ๆนะคะ ดูคนดูโอ้โหนี่คืออะไรนะ <laughs> ตายแล้วอีกแล้วอ่ะ ได้ assist เหรอ <laughs> เอาเป็นตรงนี้ มา รอบนี้นะคะใครจะอยู่ใครจะไปแล้วพุ่งชนเป็ดทหารไปแล้วก็จังหวะนี้แต่เบาไปหน่อยยังไม่ตกลงไปข้างล่างนะแล้วก็อันนี้เราพุ่งแรงๆเลยพุ่งแรงๆยังไงก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วดิใช่ปะถ้าอยู่ใกล้กันก็ซัดเต็มเหนียวเลย1 2 3เอาให้หมดเอาให้หมดเราไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะงั้นก็นายจะเข้ามาข้างในตรงนี้ใช่เปล่านายถ้านายจะเข้ามาข้างในอ่ะเจอเรานะ นี่นี่อุ้ยเราพุ่งก่อนแน่เลยวะอุ้ยดูได้ ตายอะรอบนี้เอาแบบตรงกลางตรงกลางแบบ8รับรองว่าตายเร็วแน่นอน <laughs> เอ้ยไม่ตายไม่ตายแต่มีคนตายไปแล้วนะคะถือว่าโอเคอยู่งั้นก็ฆ่าเลยแล้วกันฆ่าตัวนี้ นะคะน่าจะได้พอ ทันปะเนี่ย เขาจะเข้าไปทางไหนอุ้ยเขาจะเข้ามาทางนี้พอดีเลยงั้นเราฆ่าเลยฆ่าเลย ตูดเกือบจุ่มน้ำเข้ามาตรงกลางตรงนี้เลยเราเน้นตรงกลางไว้ก่อนนะคะทุกคนเข้าตรงกลางหมดเลย ตายแน่เลยโอ้ยรอดไปได้ไงวะ เอ้าชนะเฉย <laughs> ชนะได้ไงวะโคตรฟุกเลยไม่ชนใครเลย <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ Eyeyabee ก็ขอลาไปด้วยน้องเป็ดเพนกวินสุดน่ารักนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า